ลาบ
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 หนังหมูใช่ไหม
ใช่
หนังหมูที่เหลือมาจากวันนั้นจะทำแหนมมันก็เลยเหลือมาก็เลย
อืม
จะทำลาบ
ประยุกต์อาหารค่ะ ประยุกต์ทุกอย่าง
ข้าวคั่ว
อืม
ข้าวคั่วยังไม่ได้โขลก เดี๋ยวโขลกข้าวคั่วเสร็จก็
อ่า
คั่วพริกโอ้
วันนี้กับข้าวเยอะแยะเลย
หอมนะ
อ๋อทำเอง
คั่วพอได้ใส่ครั้งเดียวนะครั้งต่อไปคั่วอีกรอบหนึ่ง ถ้าคั่วเก็บไว้แล้วมันจะขึ้นราแล้วก็มันจะไม่หอมใช่ไหม
ใช่ ต้องทำวันต่อวันจะดีที่สุด
โหคั่วนี่กลัวมันกระเด็นมากเลยอะ
กลิ่นหอม
ไม่ใช่คั่วกลัวมันกระเด็นตำหรือว่าโขลกกลัวมันกระเด็นอ้าวเล่นบทเลย
<laughs>
ตามไปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวทางนี้จะคั่วพริกก่อน คราวนี้ละโอ้ พริกก็คั่วเอง ถ้าซื้อเขาแล้วก็ ไม่ค่อยหอมอ่ะ ซื้อจากตลาดไม่ค่อยหอม สู้คั่วเองไม่ได้
เราตากเองด้วยนะเนี่ยนี่เราก็ตากพริกเอง
ซื้อพริกมา20 บาทนะแดดแดด
อืม
ใช่ไหมพริกแห้งไอ้พริกสดใช่ไหม
สด
แดดแดดแล้วกินไม่ทันตาก
มันเป็นการถนอมอาหาร บางคนไม่รู้อะแช่แต่ในตู้เย็นจนเน่า อันนี้เราก็ ประยุกต์เอา
โอ้โหไหม้แล้ว
อืม
ปิดแก๊สก่อนพอแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวยกลงให้มันกรอบนิดนึงแล้วค่อยมาตำโขลก วางไว้กลางนี้แหละ <coughs> ว่าแล้ว จาม จามฟิตฟิต
มันหอมมันหอม
ขออนุญาตไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ
<laughs> อันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้ว
ทำกับข้าวเหมือนรีบไปแบบว่าไม่กลัวไม่ทันพระฉันเช้าเลย
เราคือว่าเรา ทำอาหารอย่างละนิดละหน่อยอะค่ะ
อันนี้พันเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยนี่เก็บไว้กินรอบหน้า เราจะไม่ทำหมดไม่งั้น
มันก็ใช้ได้หอมดี ไม่เป็นไร หอมหมูแดงไปซื้อที่ตลาด40 บาทใช่ไหม ก็ได้หมอค้าแถมมาให้ด้วย
โอ้โห
โอ้ใจดีไหมโชคดี
ตลาดน้องแขม
ต้นหอม ผักชีโรยเข้าไป สมุนไพรเยอะๆใบมะกรูดนะครับถ้าใครชอบก็ใส่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่ผมชอบใบมะกรูดลองใส่เข้าไป เรียบร้อย บีบมะนาว มะนาวหน้าแล้งน้ำเยอะจัง น้ำเยอะดิ บีบเลยนะครับ รูด น่ากินน่ากินน่ากินหอมแล้ว หอมหอมแล้ว มะนาวสดๆ ชิมรสดูก่อนเนาะ น้ำปลา ลาบใส่ปลาร้าด้วยเปล่าไม่ต้องใส่เนาะ
ต้องก็ได้ค่ะ
แล้วแต่ใครชอบไหม เราว่าเราไม่ ใส่อ่ะ น้ำปลาก็เพิ่งจะซื้อมาจากตลาด1 ช้อน 2 ช้อนพอก่อนเดี๋ยวค่อยชิม ทำกับข้าวเขาบอกทำไปชิมไป มันถึงจะอร่อย เพราะเราไม่ได้ มีการวัดชั่งตวง โอ้หม้อเล็กเนาะ เห็นไหมครับเห็นไหม น่ากินไหม นี่ ไม่ใช่ลาบหมูหรอก ลาบหนังหมู โอ้กลิ่น ขาดอะไรโอ้ ขอโทษขออภัย ขาดตัวนี้ไม่ได้เลย นิดเดียว นิดเดียวพอ พอชูรส คำว่าชูรส ชอบแห้งๆเนี่ยน้ำเยอะไปมันก็ ไม่ค่อยอร่อย ชิมดูก่อนนะครับ ขออนุญาตชิมก่อนนะ ชิมก่อน สุดยอด ไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึง จานเลย คิดว่า นิดเดียวที่ไหนได้โอ้โห ไม่ใช่น้อยเลยเนาะ ถ้าพริกเราสีไม่ดำ ก็คงจะสีก็คงจะดูดีกว่านี้ เดี๋ยวนะครับ เนี่ย พอดีไปตลาดมาได้บัวบกมาก็เลยอยากกินลาบ ไม่รู้ใครจะกินเหมือน กันหรือเปล่าไม่รู้นะผักบุ้ง หลังบ้าน วันนี้ผักมีสองอย่าง บัวบก ผักบุ้งเดี๋ยวจะไปเก็บดอกอัญชันมา นี่ไงครับ น่ากินไหม นี่เรากินกับบัวบกนะ นี่เสร็จแล้วอย่างโอเคแล้วต่อไปเราก็ทำพวก มะระยัดไส้ต่อนะครับ มะระยัดไส้ลงหม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดือดปัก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 มีเห็ดหอมด้วยใช่ไหม เห็ดหอม ทำเสร็จแล้วหนึ่งเมนูนะครับยังไม่ได้สวัสดีคุณผู้ชมเลยสวัสดีนะครับครับยินดีนะครับยินดีเข้าสู่ครัวแบบ ตามสบายๆแบบบ้านๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อยู่เป็นช่วงที่โควิด เราก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะฮะ ไปไหนก็ไม่อยากจะไป เพราะว่าโรคนี้มัน ระบาดเร็วมากเลยนะฮะก็อยู่ที่บ้านนี่แหละทำกับข้าวกินกันเองนะครับฮะ กลิ่นหอมแล้วอะ เนาะ
อืม
กินอาหาร ไม่ได้ออกกำลังกายทุกวันนี้น้ำหนักขึ้นพุงยื่นเลยนะฮะ สงสัยต้อง ดูแลตัวเองมากกว่านี้แล้ว ลงถ้วยเนี่ย ชิมเรียบร้อยอร่อย
ใช่ใส่แค่ซีอิ๊วขาว
เหรอ
ใช่เราไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลย
อ๋อ
ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอย นิดนึง
วิธีทำเราไม่ได้อธิบายนะครับเพราะว่าทุกครัวเรือนทำเป็นกันหมดแล้ว นะฮะ เพียงแต่เราอยากจะทำดูว่าวันวันหนึ่งเรา มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ
อืม น่ากินมากขอบอก
เราบอกว่าทุกครัวเรือนทำเป็นหมดแล้วมันก็ไม่ใช่เนาะ บางคนยังไม่เคยทำก็มีเนาะ
บางคนเป็นน้ำใสนะ บางครัวเรือนก็เป็นน้ำใสๆแต่ของเรานี่จะใส่น้ำมันหอย
เดี๋ยววันหลังเราอธิบายไปด้วยดีกว่าวันนี้ก็คงจะไม่ทันแล้วนะฮะ ต้องโรยอะไรไหมเนี่ยโรยต้นหอมไหม
โรยค่ะ ต้นหอม เตรียมไว้แล้ว นี่ แค่นี้
โรยต้นหอมนิดเดียว
นิดเดียวพอ
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้วค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไป
น่ากินมาก
รับประทานอาหารเช้า
อร่อย
เวลาประมาณสัก8 โมงแล้วมั้ง นะฮะ